สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะเชื่อว่าอย่างน้อยนะคะหนึ่งครั้งเนี่ยในชีวิตของคนเราอ่ะจะต้องได้รับบทเป็นที่ปรึกษาให้ใครสักคนอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน พี่น้องนะคะ แล้วเรานะคะจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษานะคะที่ใช้คำพูดที่ดีหรือเปล่าค่ะ สังเกตไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีรายการออนไลน์ต่างๆนะคะ มากมายค่ะที่ได้รับปรึกษาปัญหาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการนี้รายการนี้ ซึ่งแต่ละรายการนะคะล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นค่ะ รวมไปถึงรายการ อย่าหาว่าน้าสอนค่ะ ซึ่งดำเนินรายการโดยน้าเน็กนะคะ เกตุเสพย์สวัสดิ์ค่ะ รายการนี้นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยค่ะ มีผู้ติดตามทางช่อง YouTube เนี่ย 1.07 ล้านคนนะคะ และทาง Facebook นะคะถึง 3.3 ล้านคนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าน้าเน็กนะคะ ใช้กลวิธีใช้ศิลปะในการพูดอย่างไรนะคะ ที่ทำให้ผู้คนถึงติดตามและนิยมมากในปัจจุบันนี้ค่ะ จากการศึกษานะคะพบว่าน้าเน็กนะคะ มีลักษณะการพูดที่โดดเด่นค่ะอยู่ 3 ประการค่ะ ได้แก่ 1. การใช้ภาษาระดับปากค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าภาษาระดับปากนะคะ หมายถึงคำพูดนะคะที่ใช้พูดกับคนสนิทหรือคนคุ้นเคยนะคะ อาจจะมีคำคะนองหรือว่าคำหยาบคายรวมอยู่ด้วยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าน้าเน็กเนี่ยใช้อย่างไร
เนี่ย YouTube เนี่ยโอ้โหจริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะนะไม่มีใครเถียงกูสักคำ4ข้อนี้คืออยู่ด้วยไม่ได้แต่ถ้าเกิด
อืม
ไม่มีคำว่าเจ้าชู้เลยนะนี่กูไม่พูดเรื่องนั้นเลยนะอยู่กับมึงรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเฮียแม่งมึงยังไงไม่รู้อ่ะโอ้โหมึงไม่สื่อสารเลยมึงคิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮียแล้วมึงไม่บอกแสดงความรู้สึกเลยดูมึงไม่มีความมั่นคงเลยกูยังไงวะเนี่ยกูกำลังเป็นแฟนกับตัวเฮียอะไรอยู่เนี่ยกับ4เฮียมึงอีโก้ใช่ไหมมึงถือตนด้วยลาครับผมลาครับ
ครับ
การใช้ภาษาแบบนี้นะคะทำให้ผู้รับคำปรึกษาค่ะ รู้สึกเหมือนพูดคุยกับบุคคลในครอบครัวนะคะ รู้สึกเหมือนพูดคุยกับเพื่อนสนิทค่ะทำให้กล้าที่จะเล่าปัญหาของตัวเองออกมาค่ะ สำหรับลักษณะในการพูดประการที่2นะคะ ได้แก่ การใช้คำแสลงค่ะ ซึ่งคำแสลงนะคะ เป็นภาษาที่ใช้เฉพาะบางกลุ่มนะคะ สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้คำที่ไม่สุภาพ หรือคำหยาบคายค่ะ เราจะไปดูตัวอย่างที่น้าเน็กใช้กันค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นสัมพันธ์ระยะไกลเหรอ
ระยะไกลครับผม
แล้วก็ยังไงเป่ากันหรือยัง
เป่าแล้วครับ
แล้วเจอกันล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ผมเลิกกันไปแล้วเมื่อปีที่แล้วครับผมคือเหตุผลที่เลิกคือเราอยู่ห่างกันแล้วเมื่อปีที่แล้วผมไปมีอะไรกับเพื่อนร่วมงานครับ
ช่วงที่ห่างกันทีไปมีอะไรกับเพื่อนร่วมงานคือไปเป่าคนในโรงแรมเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ใช่
ในกรณีนี้นะคะคำว่าเป่านะคะ ไม่ได้หมายถึงการพ่นลมนะคะ แต่จะหมายความไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งน้าเน็กนะคะจะใช้คำศัพท์แสลงเหล่านี้ในรายการอย่าหาว่าน้าสอนนะคะ ค่อนข้างมากค่ะ เช่นคำว่า ใช่แล้วค่ะ แต่ละคำเหล่านี้นะคะ ก็จะมีความหมายเฉพาะตัวของรายการค่ะ สำหรับการใช้คำแบบนี้นะคะทำให้รายการนะคะ ลดความเป็นทางการลงมาค่ะ แต่ก็ไม่หยาบคายจนเกินไปค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะอย่างที่ 3 ค่ะ ได้แก่ การยกตัวอย่างเพื่อชี้แนะแนวทางในการแก้ปัญหาค่ะ ไปดูค่ะว่าน้าเน็กยกตัวอย่างอย่างไรค่ะ
ครับเวลาพี่รับสายแล้วก็พี่ให้คำแนะนำกับผู้คนเนี่ยสิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่จะเปรียบมันง่ายๆคือหนึ่งพี่ก็จะไม่ให้ปลากินหรอกนะถ้าคุณบอกว่าคุณหิวอ่ะแต่พี่อาจจะให้เครื่องมือหาปลาแล้วสอนคุณใช้เพื่อให้คุณไปออกแรงหาปลาจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่คุณเหมือนกันสิ่งที่พี่จะช่วยออยได้ก็คือทำให้ออยเนี่ยได้เห็นภาพเรื่องนี้ชัดขึ้นนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าออยมีทางเลือกอะไรบ้างมีเรื่องราวแบบออยแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดในสังคมของเรานะครับจนเราไม่รู้แล้วว่ามันผิดมันถูกนะเอาจริงๆ
การยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่านะคะจากประสบการณ์ของตนที่เจอนะคะ หรือเป็นการสมมติเหตุการณ์ขึ้นนะคะ จะทำให้ผู้รับคำปรึกษานะคะ ได้รับแล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆนะคะ ในการมองปัญหา แล้วก็ตัดสินใจเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยแนวทางของตนเองค่ะ นี่ก็เป็นหลัก 3 ประการนะคะ ที่เราพบจากการศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาระดับปาก การใช้คำศัพท์แสลง หรือว่าการยกตัวอย่างนะคะ เพื่อชี้แนะแนวทางแก้ปัญหานะคะ ซึ่ง 3 สิ่งนี้นะคะ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้รายการเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะคะ ในปัจจุบัน สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามรับชมกันได้นะคะ และก็อย่าลืมนำหลักการง่ายๆ 3 ข้อนี้นะคะ ไปปรับใช้ในการให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาผู้อื่นค่ะ สวัสดีค่ะ